สวัสดีครับวันนี้ร้านตะวันไฮโลไฮเทคนะครับก็จะมารีวิวนะครับสกิดหนึ่งหน้านะครับลูกใสนะครับ นี่ครับตาสวยนะครับตาตื้นนะฮะนี่เป็นขนาด5หุนนะฮะ ท่านเห็นอยู่นี่เป็นขนาด5หุนนะลูกงานทั้ง3ลูกนะครับ นี่คือกล่อง จับนะฮะ ฟิตเปิดแล้วก็เปลี่ยนฐานได้ครับเป็นฐาน9โวลต์นะครับ จับได้ไกลนะฮะ ทำงานเฉพาะหน้า6นะครับ นี่ ครับแค่สั่นเลยฮะ นะครับ ทำงานทั้ง3ลูกนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งตลอดนะครับก็ติดต่อได้ที่ร้านตะวันไฮโลไฮเทคชลบุรีนะครับ สวยมากเลยนะครับท่านดูนะฮะเนี่ย มีขนาด5หุนนะครับถ้า5หุนก็จะสวยกว่านี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับร้านตะวันไฮโลไฮเทคชลบุรีนะครับ สินค้าพร้อมส่งทั่วโลกนะครับขอบคุณครับ